หลักสูตรแด และเป็นหนึ่งในนักเรียนหลายล้านคนทั่ว
ครับ
โลก ที่จะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หลีกเลี่ยงความรุนแรงและ ความเสี่ยง สุดท้ายนี้ขอให้บิดามารดาหรือผู้ปกครอง นักเรียน ลงลายมือชื่อ และ ขอให้นักเรียนนำจดหมายฉบับนี้มาคืนให้ครูตำรวจแดด้วยครับ
อ๋อปรบมือให้เพื่อนหนะครับเก่งมากเลย นักเรียนไม่ต้องเชิญนั่งครับต่อไปครูจะมีนะว่าเพราะว่าครูไม่ได้ ชื่อนักเรียนเนี่ยครูยังไม่รู้จักเลยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแนะนำให้ครูรู้จักนะ แต่ไปต่อไปแล้วคือครูขอความร่วมมือนักเรียนได้ไหมครับ ให้ทำป้ายชื่อนะเพื่อครูจะได้เรียกเลยว่าเด็กชาย ก็เด็กชายขอเด็กหญิงขออย่างเงี้ยว่าจะได้ตอบปัญหาพอดีต่อไปเนี่ยชั่วโมงต่อไปเราจะมีกิจกรรมร่วมกันนะ นักเรียนเห็นไหมว่าจดหมายถึงผู้ปกครองกับนักเรียนเห็นไหมครับว่าโครงการแดเนี่ยคือมีโครงการมีประโยชน์ไงกับตัวนักเรียนและไง ครูเนี่ยจะเอาให้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยให้ผู้ปกครองนะนักเรียน วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ
ครับ
นักเรียนคือ วันนี้นักเรียนตอนเย็นนักเรียนกลับไปบ้าน เอาไปให้พ่อหรือแม่ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยเซ็นในชื่อของผู้ปกครองเห็นไหมครับ
ครับ
ซ้ายมือด้านล่างนะครับ
บิดาหรือมารดา
บิดาหรือมารดาผู้ปกครองครับเซ็นเรียบร้อยนักเรียนก็นำมา เก็บไว้ที่ครูประจำชั้น นะครับ แล้วคุณครูประจำชั้นก็จะเซ็น เอกสารให้ครูแดอีกทีหนึ่ง ทั้งก่อนหน้าที่จะเซ็นนี่นักเรียนรับเอกสารแล้วนักเรียนเซ็นเลยครับเห็นจดหมายนักเรียนเข้าใจไหมครับ
ครับ
นักเรียนเซ็นเลยครับนักเรียนช่องของนักเรียนคือ มุมด้านซ้ายมือด้านบนนะครับช่องซ้ายมือข้างล่างครับชื่อนักเรียน